เฮ้ยวันนี้ร้อนมาเล่นน้ำกันดีกว่าวะเฮ้ย กล้องอาจจะเปียกน้ำเลยจะพัง คลิปนี้ผมโคตรลงทุนเลยนะอากาศมันร้อนนี่หลี อย่าร้องนะไอ้ธง เฮีย
ที่ไหนที่อยากจะลองพี่ยังไม่เห็นมีใครกล้าที่เรามาหมดแล้วจะคนแก่หรือคนใบคนที่พี่แดกไปตอนนี้มันฟ้องอาม่าตอนนี้พี่ออกตัวและสาวสาวกีการที่รู้ที่
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเสียงดังก็ได้ครับเชื้อสายดาวหลวงวันนี้พบผมแล้ว สจนัมวันหรืออินฟินิตี้แบงค์ครับคนดูคือวันนี้พี่อยู่กับ27ไร่ใกล้เขาเหลียงซาน ดูครับไอ้ที่เห็นนี่บางคนจะถามว่ามันคือแบบสถานที่ท่องเที่ยวหรือเปล่าผมบอกแล้วมันคือสวนเดินเล่นของผมอะแบบสวนน้ำของผมเองเป็นสวนของส่วนตัวนะคือแบบมันรวยเกินอะเห็นไหมหลายๆคนก็ ยังไม่เคยเห็นที่นี่นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาเล่นน้ำนะอากาศมันร้อนนะสำหรับใครที่อันนี้พูดก่อนเลยระวัง heat stroke ร้อนมากๆควรหาน้ำดื่มแต่อย่าดื่มเย็นจัดห้ามระวังมันช็อกนะครับเพราะเวลาเราช็อกน้ำเย็นเนี่ยอันตรายนะครับให้ดื่มน้ำธรรมดาปรับสภาพร่างกายแล้วค่อยกินน้ำเย็นนะอันนี้แนะนำนะครับผมป้าเดี๋ยวจะพาไปดูเลยนี่อันนี้ใครเนี่ยอันนี้มึงใครเนี่ย
ชื่อปอนครับ
ไอปอนอันนี้ใคร
ธงครับ
ไอธงอันนี้
เผาครับ
ก็ง่ายๆวันนี้นะครับผมจะให้ทุกคนจับฉากโกโปรเลยคือง่ายๆถ้าพวกมึงอ่ะ แบบ ลงแล้วร้องอ่ะถ้าร้องอ่ะคือแพ้แต่ถ้าใครไม่ร้องและได้แต้มมากที่สุดกูให้10,000เลยเอา10,000 บาทแต่ถ้ากูชนะถ้าไม่ใช่พวกมึงนะกูชนะก็คือพวกมึงต้องหารตังค์ให้กูนะ10,000 บาทอาทิเช่นหักเงินเดือน ประมาณนั้นนะไหวเปล่า
ไหว
แค่นี้เงินเดือนก็จะไม่เหลืออยู่แล้วนะครับพูดเล่นพูดเล่นนะครับก็วันนี้ตั้งใจจะมาแจกพวกมันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปพาไปดูกันนะครับพาพนักงานมาเล่นน้ำทำไมถึงอยู่บ้านกันไม่ได้บอกไปว่า
ร้อน
แล้วก็กำลัง
ทำฝ้าครับผม
เขาเรียกว่าพอทำฝ้ามันต้องขัดเนาะ บางคนบอกว่าถึงเวลาต้องเก็บบ้านบ้านเราเรียกเก็บไม่ได้นะเว้ยไอ้เหี้ยเรียกว่าล้างบ้านเลยดีกว่าครับเพราะว่าหลายๆคนที่เคยทำฝ้าที่บ้านน่าจะเข้าใจว่าเขาจะขัดพอขัดเพราะมันก็เป็นไงเนาะอุ้ย เป็นฝุ่นนี่ฝั่งนี้เป็นฝั่งของเด็ก แต่คนอย่างพวกเราก็สามารถเล่นได้ มึงเห็นไหมข้างบนอ่ะ มันมีกี่อันกูจะให้พวกมึงเล่นทุกอันไป โอเคครับสำหรับตอนนี้เราก็มาถึงที่เล่นของเด็กเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะมาเดินโดดน้ำกันในอันดับแรก ดูครับคนดูไม่ได้แอคนะผมไม่ได้แอคนะ
โอ้แค่เนี้ย
โอ้กูก็นึกว่าจะสูงกูนึกว่าจะลึกคนดูนี่มันจะมีหลายๆอย่างให้เล่นกันนะครับไอ้ทงไป พร้อม ไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ไงเฟี้ยวปะเนี่ยสวนน้ำอย่างใหญ่อย่างโก้อันนี้คือมันจะเป็นแบบม้วนนะข้างในน่าจะแบบไม่มีทรงไม่มีแสงอะสีน้ำสวยดีนะ จริงๆแล้วมันน่าจะต้องเป็นแบบว่า เป็นสีฟ้าๆนะแต่ว่าอันนี้เขาข้างล่างมันเป็นเขาเรียกว่า
มันไอพื้นหินอ่อน
พื้นหินอ่อนมันเลยเป็นสีนี้ ไอ้ทงมันขึ้นทางไหนเนี่ย เฮ้ยไปลองไปดูดิ นี่ให้ทงลองดูก่อนประเดิม
กล้ากูกล้า
ผมก็ไม่เคยมาเล่นนะสวนน้ำที่เนี่ยแต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นของเด็กไงแต่ว่าแบบเราก็ลองมาเล่นดู
ย้อนวัยย้อนวัย
ย้อนไปดิ ไม่มึงลองดูก่อนกูก็อยากเห็นไง เป็นไงวะ เป็นไงวะโอ้โหน้ำโคตรแรงอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงลงดิทำไมมันน่ากลัวจังวะ เออมึงลงไปเลยมึงลงไปเลย เหี้ย ไปดิมึงรอเหี้ยอะไร ลงเลย ไอ้ปอนมึงลงไปดิ
ต้องรอก่อนต้องรอก่อน
ไม่นี่คือกูแบบอยากให้คนดูเห็นไงว่าแบบว่ามันเป็นสไตล์ไหนเดี๋ยวกูจะพาลงไปทีหลัง ไปเลย ไหนวะมันลงไปไงวะโอ้ยแม่งโคตรไอ้นี่เลยอ่ะคนดู ดูดิ ดูดิ เดี๋ยวผมจะพาลงไปเลย ไปดูความมืดกันว่ามันมืดขนาดไหนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เฮ้ยเหี้ยเสียวว่ะไอ้เหี้ยคนดู ไปเลย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เพื่อนไปไหนฮะ ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยมืดจัดเลยอ่ะไปเดี๋ยวเราไปเล่นอันใหม่เพื่อไม่เสียเวลาครับผมขึ้นไปเล่นอันใหม่เลยอู้ยเย้ย
สถานีต่อไปนี่ของแท้เลยแหละ
เจ้าเคยเล่นหรือยัง ยังไม่เคย
มันสูงครับมันสูงครับ
อ๋อเห็นแค่เห็นก็เสียวแล้ว กล้องอาจจะเปียกน้ำเลยจะพัง คลิปนี้ผมโคตรลงทุนเลยนะอากาศมันร้อนนี่หรือ ใครไปก่อน
พี่แบงค์เลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับน้อง ร้อนปะ แล้วเย็นยัง
ยังครับ
ใช่นี่มึงลงน้ำยังไม่เย็นอีกเหรอไปเลย มึงอย่าร้องนะไอ้ธง เฮีย โอ้ สุดจัด โอ้ยเหี้ยมันชิบหายเลยสัตว์ โอ้ยมืดเกิน เฮ้ยโห เฮ้ยมืด โอ้ กูบอกเลยว่าโคตรนรก สวัสดีครับ ลงมาลงมา ของจริงว่ะคนดูสนุกว่ะ
แล้วลง มาพี่ลง
เฮ้ยทำไมรอบนี้มันเร็วนะวะ
โอ้ยอย่างเร็วเลย
เร็วไปไอ้เหี้ย
มาไง ไอ้เหี้ยตำบักแอล
แม่งโคตรแรง
รอบนี้ไม่โคตรไวอ่ะ
ตั้งสมาธิดิตั้งสมาธิ เนี่ยพวกนี้ถ้าใช้น้ำยาเอสเอร้านนี่ออกเลย ของในประเทศยังมีที่เรา
นักกีฬาหมายเลขหนึ่งสจนัมเบอร์วัน พร้อม ระวัง ไป อ้าวนักกีฬาหมายเลขสองหายเลย หน้าลงเหรอ
โอเคครับคนดูก็สำหรับตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการมาเล่นแล้วไอ้ใหญ่แต่ไม่สามารถขึ้นไปข้างบนได้เพราะเราซื้อริบบิ้น
ผิดสี
จังคักก็บอกเลยว่าต้องเพิ่มตังค์แล้วทีนี้ต้องบอกเลยว่างบประมาณวันนี้เราค่อนข้างที่จะหมด
หมดไปหลายบาท
ก็ ถ้าเรามีสีนี้เราก็เล่นตรงนี้แหละ ได้เลยมันวะ นี่นะครับก็เล่นดูตรงนั้นไปแล้วนะทุกคนก็วันนี้ผมขออภัยด้วยนะวันนี้ภารกิจถือว่าเป็น mission fail ถือว่าล้มเหลวไปแล้วเล่นไม่จบแล้วก็ฝั่งโน้นก็ไม่ได้เหมือนกันก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นรอบหน้าเพราะถ้าเราซื้อเราต้องซื้อทีเดียวถึงจะคุ้มนะครับถ้าเราซื้อ 2-3 รอบมันไม่คุ้ม ก็ถ้าได้เห็นฝั่งโน้นไปแล้วทุกคนก็รู้แล้วว่ามันคงจะสนุกสนานมากใช่ไหมล่ะจริงๆแล้วที่นี่พี่เป็นเจ้าของแหละอย่างที่พี่บอกเมื่อต้นคลิปไป วันนี้ก็คือเขาเรียกว่าไงนะจริงๆแล้วความเห็นไม่ตรงกันการพนันจงบังเกิดใช่ปะแต่วันนี้การพนันไม่บังเกิดเพราะว่า เขาบอกว่าต้องริบบิ้นฟ้าก็ไม่เป็นไรรอบหน้าเดี๋ยวกูจัดริบบิ้นฟ้าแน่นอนกูจะแบบเดี๋ยวกูจะใส่อย่างเงี้ยเนี่ย กูจะซื้อแม่งใส่อย่างเงี้ย
เป็นปอกแขนมันเลย
เนี่ยได้เปล่าได้เปล่า เล่นนะมึงยังคิดตังค์อีกเหรอ
ใช่โอ้พี่ไปติดต่อหน้าเคาน์เตอร์ได้เลย
ของซื้อของขายไม่กูไม่มีตังค์ เดี๋ยวรอบหน้ากูมาใหม่กูจะซื้ออย่างนี้เลยนี่ขาด้วยกูจะพันแม่นหมดแหละแล้วคนดูก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมอากาศร้อนๆก็ถ้าว่างๆก็ไปหาเล่นน้ำเนาะคลองน้ำแถวบ้านก็ได้ หรือจะไปซื้ออ่างมาเล่นก็ได้ อย่าพยายามอยู่ที่เรามันร้อนมากๆนะครับตายห่าได้เลยนะ ได้ข่าวว่าได้สัตว์เลี้ยงใหม่มาชื่อเลยนะชื่อภาษาอังกฤษอะ
ฮอลเวิร์ด เอ็ดเวิร์ด
เอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดเป็นสัตว์พันธุ์อะไรนะ meerkat ใช่ไหม ชื่อภาษาอังกฤษคือเอ็ดเวิร์ด
ชื่อไทยอ่ะ
แล้วภาษาไทย
บักวิทูล
<laughs> บักวิทูลนะครับก็ใครๆอยากเห็นบักวิทูลก็เดี๋ยวให้พี่ธงไปรีวิวให้ดูนะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ นี่คือการเซอร์ไพรส์ของพวกเรานะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนั่งก่อนเลย ไป เอาดีพี่ไม่อันตรายเนาะ พี่ย่า
พร้อมยังครับ
เอายังอ่ะ
เอาไปเลย ยิ่งคนเยอะยิ่งแรง
ใช่เหรอ
ใช่เพราะว่า
โอ้ยเฮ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 ้ย
อ๋อหมุนหมุนหมุน
โอ้ยอย่าหมุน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  เฮ้ย เฮ้ยหลุดโค้งไปดิโอ้
ไอ้หวังตายแน่ ตายแน่ไอ้หวัง
ไอ้เหี้ยทองถ้ามึงกับกูหลุดโค้งขึ้นมาทำไงวะ
โอ้เรียบร้อย
มึงเงียบเลยได้สัตว์
แล้วใจสบายพูดอะไรไม่ออก เดี๋ยวหลุดออก ผมชนะแล้ว
ขาสั้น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 ไปต่ออันต่อไปเลยนะ
สถานีต่อไป
ไป พุ่งไปเลยเหรอ พร้อมยังอ่ะ พร้อมยัง พวกมึงอ่ะ กูได้หมด เอายัง โอ้ เออ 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 เฮ้ย
ตอนมันลงมาเหรอ
เฮ้ยโทรมาแล้ว ไอ้เหี้ยเรือกูเบรกตรงนั้นเลยสัตว์ แม่งเรือไม่ดีเหี้ย
ย้ายเข้าพอดี
พี่ทำไมล้างนานจัง เออแต่โคตรดี
ไม่หงุดหงิดด้วย ตายแล้ว